สบายดีเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางผู้ชมเนาะ ก็ได้มาพบๆกับบ่าวอ้วนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็พอดีมื้อนี้ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนแล้วก็ พุงมาก็ยังบ่เซาแต่มื้อนี้ฝนตกมืดมื้อเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่าวอ้วนก็บ่ได้ไปเลาะถ่ายคลิปเนาะก็คือแลงๆแล้วแหละตอนนี้ก็ ห้าหกโมงแลงแล้วเนาะบ่าวอ้วนก็สิได้ มาถ่ายคลิปที่ว่า ครอบครัวของบ่าวอ้วนเนาะก็คือตอนนี้บ่าวอ้วนก็จะได้มาอ้อยเป็ดอ้อยไก่เนาะพี่น้องเนาะฝนตกมืดมื้อพี่น้องนี่ ด้านนอกเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังบ่เซาเทื่อพี่น้องนี่ ยังฝนฝอยๆอยู่เนาะ นะ ตัวนี้จะเป็นน้ำ ที่ว่าทางลิ้นมันลงบนนี่เลยพี่น้องเนาะ น้ำทางลิ้นที่ว่าเขา เขากายใส่คาลงมาแต่มันบ่ได้ไหลไปพุ่นเนาะเพราะว่า ตัวนี้มันย้อนลงนี่ก็เลย ลงนี่ก็เลยเอาอุ้งเนี่ยมาตวงไว้จนเต็มเลยพี่น้อง เนาะ นี่บ่อ้วนใช้เบิ้งเนาะ แต่จะเป็นรอบๆสวนรอบสวนคอไก่เนาะ เขาก็จะได้ปลูกสาลีแด้แล้วก็ นี่มีสาลีมีมัก คือมักเต่ามันอย่างนั้นเนาะปลูกหลายอย่างอยู่มีมักเพชรมักเขือได้เนาะ ที่ว่าเขาปลูก ปลูกไว้กินพี่น้องในสาลีก็เป็นกินแล้วเนาะสาลีนะ แต่จะเป็นผักสมพอดีได้พี่น้อง จะมี ปลูกขาปลูกอย่างเต็มเลยพี่น้องเนาะ ส่วนว่าขอไก่จะอยู่ทางนี้พี่น้อง ขอไก่นี่พี่น้องนี่ นี่จะเป็น เป็ด เป็ดไก่อยู่ทางนี้เนาะ การ เลี้ยงหมูน้อยสองตัวอย่างนะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เกี่ยมที่ว่าเป็นห้ำเป็นข้าวเปลี่ยนเป็นแก๊บเป็นอย่างนั้นเนาะ เขาก็ จะได้ผสม ปรุงแต่งจะมีบอนเด้พี่น้องเนี่ยเขาก็จะได้เกี่ยมมาบอนนี่ เขาตัดมาแล้วก็จะได้มาตุ่มเลยพี่น้องเนี่ย คนใส่กันเลยเนาะเขาจะตักห้ำตักบอนเนี่ยคนใส่กันเลยแล้วเขาก็จังจะได้เอาไปเกลือเนาะ นี่ นี่คืออุปกรณ์ของเขาจะมีขู่สองอันพี่น้อง ขู่สองอันนี่ ขู่สองอัน ตัวหนึ่งนี่เขาจะได้ไปอ้อยที่ว่า หมู ขู่ตัวหนึ่งจะได้ไปอ้อยไก่เนาะแต่เกลือแป๊บเดียวกันเลยพี่น้อง นี่ ตะคำเนาะตะขี้ห้ำใส่ก่อน นี่อ้อยไก่เด้ อ้อยหมูเด้เฮ็ดแบบเดียวกันเลยพี่น้อง เพราะว่าคันเราสิ เกลือแต่ข้าวสารอย่างเดียว ข้าวสารกับเป็นอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะไก่เนาะมันเปลืองเนาะเป็ดไก่เนาะ เราจะเอาบอนใส่น้ำเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เคยเกลือแต่เป็นข้าว เปลี่ยนข้าวสารละล่าเนี่ยนะเนาะมันก็ บ่ร่อนเนาะหลังจากที่ว่า เราทดลองเกลือเบิ่งก็ถือว่าได้รับผลดีเนาะแต่ว่า เอา บอนที่ว่าเราตัดมาต้มเนาะโอ้ยเป่านี่ก่อนเนาะ ปากเป่านี่ฮุบใส่กันนะพี่น้อง <laughs> จากที่เราตัดบอนมาต้มทะลองเกลือเบิ่งก็ถือว่าเป็ดไก่นี่กินกิน กินคือกันเนาะเราจะใส่ เกลือมันอิ่มนะพี่น้องเนาะ วันนี้เราก็จะได้เอาส่วนผสมมันใส่จะคือหัวอาหาร ในหัวอาหารที่เราเก็บมาเนาะ จะใส่ เป็นหัวอาหารหมูพี่น้อง เป็ดไก่เกลือคือกันเลยเกลือคือแบบหมูเลยพี่น้องเนาะ แต่ตัวไก่นี่เขาจะได้เอาเข่านี่ปนนิดนึงพี่น้องนี่ เป็นข้าวเปียนเขานั่นนั่นนี่พี่น้องนี่ ไก่นะเขาจะได้ปนนิดนึงไก่นะเนาะนี่ ปนน้อยนึง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ นี่ จะเป็นอาหารอาหารเสริมของสัตว์นะพี่น้องเนาะ ถ้าเราบ่ใส่นี่ สัตว์จะจ่อยเนาะเอาใส่นี่ก็ถือว่ามันยาป้องกันพยาธิได้พี่น้อง จะใส่ คู่ละบวงเลยพี่น้องไก่กับบวงหนึ่ง แล้วก็ใส่ หมูกับบวงหนึ่งพี่น้อง จากนี้เขาก็จะได้เอาไป ตักบอนในไซเนาะ อืมปามันนี่ก่อนเนาะ ตักบอนไซเลยพี่น้อง ตักบอนในไซวันนี้นะ ใส่ถ้วยเขา ว้าเนาะน้ำลิ้นนี่ก็ตกจอกจอกจอกเลยพี่น้อง ฝนมดมือ ฝนบ่เศร้าเลย บ่สร้างไปทางใดเลยพี่น้องอยู่ที่เฮือน บ่สร้างไปเลาะที่ว่าท้ายคลิปนั่นแหละพี่น้องอยู่ที่เฮือนเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาลงคลิป นี่ให้พ่อแม่พี่น้องนี่นะครับชมได้เบิ่งกับกันเนาะ ใช้สองถ้วย ตัวใดสองถ้วยสองถ้วยพอแล้วเนาะ อืม ถ้วยนี้ตักเอาเลย ใส่คู่นี้ พอวันนี้นะ จากนี้เขาก็จะได้เอาน้ำใสเนาะ น้ำใสแหละ นี่ ใส่พอดีเขาก็จะข้นเนาะ ตอนนี้เขาก็ถือว่าได้ผสมมาเป็นเทียมห้อยเนาะแต่นี้เขาก็จะได้เกลือในไก่เป็ดไก่มาแล้วพี่น้อง ได้ไปเกลือเนาะ ไปอ้อยไก่นั่นแหละพี่น้อง จะได้อ้อยอยู่ในนี่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเขาจะเอาเข้าในคอกเลย เขาจะเอาเข้าในคอกเลยพี่น้อง เขาจะได้ใส่ มีซามของมันเนาะ ซามอ้อยไก่เขาจะได้อ้อยไก่เข้าไปใน อ๋อนี่วางมีนอกจำเต็มเลย นี่เป็ดไก่เนาะ แรงๆมามาแต่เนี่ยก็ มันหู้ดีได้พี่น้องเป็ดไก่นะ เอาเวลาเขาจะอ้อย เราก็จะมาถอกใส่แบบนี้พี่น้องนี่ มาสิตอดกิน นี่กินแบบหมูเลยแหละนี่ เลี้ยงไว้กินซื้อๆพี่น้องบ่ได้ขายเนาะเลี้ยงไว้กิน ก็พอบ่ได้ซื้อน้ำหมูเนาะ เขาต้องได้ไล่เขาหมดทุกตัวเลย ตัวใดบ่เข้าต้องได้ไล่เขาได้พี่น้องเนาะ ไป ต่อต้นมะขาม ฝนตกพี่น้องลำบากหลายเนาะ น้ำสิตกคอไก่บุจักนี่ ไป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 เข้าไปในไป เข้าไปในเข้าไปในกินข้าวอยู่ใน เข้าไปในเข้าไปใน เออ อืม พูดนี่เนาะ ก็เข้าไปหมดเนาะทั้งเป็ดทั้งไก่เข้าไปหมดแล้ววันนี้เนาะนี่ อันนี้เขาก็จะได้อัดนี่นะ อัดแล้วเขาก็จะได้ไปเกลือหมูเนาะพี่น้องเนาะ จากที่เขาก็ไก่แล้วแล้วเขาก็จะได้ เอาไปให้ตัวหมูวันนี้นะ <laughs> นี่จะเป็นของหมูเนาะ หญ้ากับตึ๊บไว้ขนาดพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หมูน้อยสองตัว <laughs> เอานอนจังได้เจ้านี่ฝนตกเปียกหมดบ่นอนเจ้านี่ เจ้าสินอนจังได้ ฝนตกแบบนี้เปียกหมดนี่บ่นอนเจ้าน่ะ ถอกใส่ตัวนี้แหละเนาะ แบบบานๆเท่าไหร่พี่น้องกับเป็ดกับไก่กับหมูก็มา อืม อืมกินห้ำนะพี่น้องเนี่ย กินน้ำลุบๆๆเลยนี่ <laughs> สองตัวพี่น้อง กล้าเลี้ยงแต่เดือนปลายนี่พี่น้องหมูนี่กล้าซื้อ ประมาณเดือนปลายสองเดือนนี่แหละ อ่าพอฟังเสียงมันกินจบจบจบเลยคือสิแซ่บเนาะ <laughs> ตัวไก่น้อยก็ยังอยู่นอกเลยเนาะเขาจะได้เอาเข่า เอาข้าวสารนี่หวานออกมาหวานให้ไก่น้อยกินอยู่นอก น้อยหนึ่ง นี่ไก่น้อย ไก่แตกใหม่ เอาข้าวสารตัวนี้หว่านใส่มันบัดนี้นะ ตักเอา ข้าวสารเข้าเปลี่ยนแล้วพี่น้องนี่ ก็จะได้หว่านอยู่นี่นะ ให้มันมากินอยู่นี่ไก่น้อย กุ๊ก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  ไอ้ มาแล้ว นี่ ว่าตัวน้อยนี่ผู้สร้างกินแก๊บกินห้ำเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เฮ็ดคลิปสั้นๆเอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่นะครับชมนำกันไปส่ำนี้ก่อนเนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ว่าจะเป็นคลิปใดหรืออยู่ไสเฮาก็ คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนเฮ็ดคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง